โอเคครับผม สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับแปปเปอร์กันอีกแล้วพี่จ๋าวันนี้แปปเปอร์มีอะไรนี่พี่ตัวนี้เลยพี่ปั๊มหอยโข่งตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้เราสามารถอ่าใส่กับเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะสี่จังหวะก็ได้นะครับผมนี่ใส่แทนใบมีดได้แบบนี้เลยนะพี่นะนี่เลย ตัวนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะพี่นะนี่เดี๋ยวผมพามาดูวิธีการทำงานของเขากันดีกว่าว่าเขาทำงานแบบไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องสักครู่ อ่าตามมาตามมา ฮึบ อ่านี่นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจปั๊มตัวนี้นะครับผมราคาไม่แรงสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับผมสนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ